Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra เฮ้ย ไม่เห็นจะมีอะไรเปลี่ยนไปเลย body คล้ายๆเดิม ใช่ครับผมมันคล้ายๆเดิม แต่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ body นี่มีความเหลี่ยมมากขึ้นนะฮะ เวลาคุณจับเนี่ยจับกระชับมือ เวลาคุณถือเนี่ยถ่ายภาพด้วยมือเดียวเนี่ย เห็นไหมผมถือได้กระจกตัวใหม่นะครับ Corning Gorilla Glass Victus สอง นะครับผมแข็งแกร่งกว่าเดิมครับผมชิปเซ็ตนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ Snapdragon แปด Gen สอง อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ คือเรื่องของกล้องมาพร้อมกับกล้องทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ กล้องหลังตัวหลักความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซลนะครับ เป็นตัวแรกของ Samsung เลยนะ เป็น Adaptive Pixel ด้วย กล้อง Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล หนึ่ง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สิบ เอ็กซ์ แล้วก็กล้อง tele ครับ สิบ ล้านพิกเซล ตัวนี้รองรับ Optical Zoom สาม เอ็กซ์ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเป็นกล้อง Periscope ตัวนี้รองรับ Optical Zoom สิบ เอ็กซ์ นะครับและ Digital Zoom หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ครับ รุ่นนี้นะครับมี สาม ความจุนะครับ เริ่มต้นที่ แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ แล้วก็รุ่น แรม สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก และสุดท้ายนะครับ แรม สิบสอง กิก รอม หนึ่ง เตตาไบต์เทียบสเปคเช็คราคา มือถือรุ่นใหม่สุดฮิตที่ TikTok เช็คราคา เพราะเรารู้ดีที่สุดเรื่องสมาร์ทโฟน